ของลุงเอสไม่ดีกว่า แค่ดึงเพื่อนหนึ่งคนแค่อย่าโดนแห่คนแรกแค่ดึงเพื่อนหนึ่งคนโอกาสรอดสูงกว่าอีก
ใช่และเปลืองช่องด้วย
พี่ก็ว่า อันนั้นไม่ดีกว่า <coughs> เอาไอ้หัวใจลื่นมันเล่นเสียงตัวเฟสสองเล่นอย่างนั้น <coughs> ตลก เฮ้ย ที่อะไรอ่ะ มึงทำเชิงอ่ะมึงทำเชิงอ๋อมันเจอคน <coughs> อ๋อมันเจอคนมันไม่ทำเชิงแต่มันเจอคน
อุ้ย72หลบมาแล้วอ่ะดีเลยจัดเลยโดนตีอ่ะ
เฮ้อ ระยะปลายดาบไหมปลายมีด โดนปลายมีดเกี่ยวเฉียวแขน เอด้ามาปั่นไฟกันด้วยเพื่อน
เอาเซฟไปก่อนแล้วกันบ้านเล็กไปแล้ว
อ๋อบูน เฮ้ยเต้ยเล่นต้องบูนนะเพื่อนมีบูนลบรอยเท้า ลุกเองแล้วก็หิว อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ผมรอเข้าบ้านใหญ่
อุ้ยขอโทษ อ้าววิ่งหนีกูเลย ก็ขอโทษแล้วนี่จะโกรธอะไรกันนักหนาวิ่งหนีกันทำไม
โอ้เรียบร้อยดิ โอ้เรียบร้อยดิโดนได้ไงวะ ควันไม่ถึงแต่โดนควันนะโอ้ โอ้เพื่อนส่องดีๆมันหลุดแล้วไอ้เหี้ยส่องอะไรกระพริบกระพริบกระพริบเพื่อมึงไปดูมึงไปเล่นเกมอะไรไปล่ะ
<laughs> อุ้ยสองขาว โอ้ my god มันก็ทันอยู่ดีอะเพื่อน ไม้มันลึกเกิน ป่าทิ้งป่าขว้างจริงๆนะมึงนะเพื่อนนะ อุ้ยเฮียแต่เนี้ยไม่ทัน สวยช็อตนี้ได้ <laughs>
อ้าวเปิดตู้คีดเหรอ
แล้วแม่งซ้ำกูเลย
ต้องซ้ำไม่ซ้ำอยู่ไม่ไหว
ผู้ชายมันก็ต้องกระทืบแบบเพื่อน <coughs> มึงเลือกอะไรได้มั่ง แต่กูเลือกได้เพื่อนกูเลือกจุกเด็ก แต่มันก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดตามพี่มาเลย ไม่เอาละ อยู่ได้ตีคนเดียวบุญดีกว่าเต้ย
ไปเครื่องตรงกลางก่อน ทำไมเพื่อนปั่นไวจังวะ ไม่ปั่นโคตรไวเลยอ่ะ
มีปั่นไฟเร็วป่ะ เปิดตู้กรีด เสาขาว ไอตัวนี้เหมือนจะไม่มีชะงนนะเมื่อกี้พี่ไม่ทันได้มอง
ไฟฉายเขียวใครวะน่ะ
เพื่อนป่ะ ไอ้นี่ป่ะเหมือนจะมีตีของตกหรือเปล่า เพราะตอนแรกนี่มันเอาไฟฉายมา
ไฟฉายเขียวออฟเขียวหมดเลย
แล้วเก็บไปแล้วเหรอ
ไม่อยู่ที่เดิม
ตรงไหนเมื่อกี้เหรอ
อืม มันไม่ได้ไปเอาวะ ผมหมดเหรอ
เหมือนจะมีตีของตก
ไม่ใช่
อ๋อเนี่ยเจอละ
ไม่ หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
ใช่ ตีของตกไง เพื่อนบุญใหม่โอเคพี่ไปดึงเพื่อนให้
ผมดึงได้ผมอยู่ว่า ไม่อยากรีบดึงหรอกดึงให้เหมือนให้มันลงมาซ้ำอ่ะ
พี่ลากไปเล่นบ้านฟ้าเลยพี่ลากเล่นไกล
มันไม่มีไม้แล้วนะ
โอเคแต่เหมือนจะไม่ตามมา เอาตามเว้ย
ไม่มีไม้หมูอะไรเนี่ย
ไม่ตามพี่นะ โอ้ขออนุญาต
กลับมานี่ เปิดตู้กรีด
โซนเครื่อง มันโซนเครื่อง เครื่องเหลือเครื่องเดียวแล้วไง
โอ้โหเพื่อนเอ้ย เพื่อนอยู่แม้เทพ
พี่ช่วยไอ้ด้าปั่นก่อน
น่าจะล้มอีก ร้อยเลย
ไอ้ด้าปั่นไหนวะ
ปั่น
เจอแล้ว พี่ดึงฮะ
ไม่ได้ผมอ่ะ ผมวิ่งมาบ้านเล็ก
โอเค
มันตามผมมาบ้านเล็กว่ะ ใช่มันเดินไปประตูบ้านเล็ก มันยังอยู่บ้านเล็กอยู่
เพื่อนไม่ได้ไปเปิดประตูนู้นไปประตูนู้นก็ได้ปะ
ถูกครับ
ผมมึงยังมีเวลาบูนนะไอ้สัตว์ ออก99แล้ว
มาตัวนี้ไม่ได้เลย เว้ย เดินไวจังเลย
เฮ้ยเดินไปผิดปกตินะเราเนี่ย <laughs>
ข้อสี่ ตัวตลกต้องซ้ำ ลงมาต้องซ้ำเลยตัวมันน่ะ เล่นยาก ได้ไฟฉายฟรีออกมาเลยงั้นนะ
ไม่มี no one มีแต่ save the best
ว้าวดาบว้าวว้าว
ก็นึกว่ากอมันจะมายุ่มย่านอยู่แถวนี้แท้จริงไม่ใช่ ตัวอะไรวิ่งผ่านกลางแมปอะ อีกาบินอะ
ผมเปล่าผมวิ่งมากลางแมปมาเปิดกล่อง
เอาเหรอ
ออกสิกูจุกเอง
ตัวอะไรอะ
ไม่ของแท้ไม่รู้เหมือนกัน
ได้จุกสมใจ เฮ้ยทำไมกรีดอะ ทำไมกรีดรัวๆเลยอะตัวตลกเหรอ
มาหรือเปล่า
ใช่ตัวตลก
ตัวเมื่อกี้เลยปะนี่
ใช่ไหม ชุด original ไอหัวเนี่ยไอหัวเบลเลอร์หัวเบลเลอร์พาร์ทอะ
เออเฮ้ยใช่
เออ ไอ้ตัวเมื่อกี้เลย <laughs> ไอตัวเมื่อกี้
เดี๋ยว
ตัวเมื่อกี้มีอะไรวะ
เพื่อน
Save the Best เสาขาวเปิดตู้กรีด แล้วก็ไอ ตีของตก
ตอบคู่นานาสงสัยแล้วโคจรไปเจอคนเดิม
มันบอกมันอยาก rematch อ้าวกูเจอไฟฉายม่วงเฉย มันบอกมันอยาก rematch
เดี๋ยวเพื่อนลากใส่
ที่ปั่นเครื่องกันอยู่ตรงมันใหญ่
เฮ้ย มันทืบเครื่องแล้วไม่มีเสียงหัวใจเหรอ ใช่มันทืบเครื่องไม่มีเสียงหัวใจ
ใช่เหรอ
ใช่
เปลี่ยน perk ก่อนรอบนี้
ทำไมเครื่องเป็นสีเหลืองวะ ผมไปดึง มีเครื่องกลางแบบ
แล้วกู save เพื่อนสุดใจเพื่อน มานี่มาเล่นกับคนที่สูสีกันหน่อยดีกว่ามันเพื่อนมา
โอ้เครื่องบ้านใหญ่เสร็จแล้ว
มันต้องเล่นกับคนที่เขาสูสีกันหน่อย
เครื่องข้างบ้านใหญ่ ต้นไม้บน
เฮ้ยมันเป็นสไตล์การเล่นมันเป็นสไตล์การเล่นเลย โอ้มันเปลี่ยนมุมมองเล่นเปลี่ยนมุมเล่นเปลี่ยนมุมเล่นเลยเปลี่ยนมุมเล่นเลย <laughs> อะไรของมึงวะ มึงเอามาเพื่อถ่วงตัวเองแท้ อ้าวเฮียเฮียอะไรกูอันนี้เฮียของจริง แอะใครพับไม้ตรงนี้อ่ะ ทำไมทำร้ายกันแบบนี้อุ้ยตรงนี้อยู่กับมุมอยู่กับเป็นกลุ่มเลย <laughs> อยู่กันเป็นกลุ่มเลยตรงนี้
ไม่พับแล้วต้องฉีกเกลียวไม้ รอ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 
อุ้มพี่อุ้มพี่ ดึม เฮ้ย เฮ้ยยืนเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยทำไมมันยืนให้ฉายเลยอะ
ทำไมเป็นงั้นนะ
เออมันเป็นงั้นนะ อ้าวเฮียกูเดินตีเตี๋ย เพราะอะไรถึงยืนให้ฉายกูงงกูไม่เข้าใจ อ่ะแล้วไม้ไม่มีแล้วกูจบเลย แล้วทำไมมันยืนให้ฉายเลยงงอะ
ผมงงตอนแรกมันฉายไม่ติดนะน่ะ
เออไอ้นี่ก็ยืนให้ฉายเลย คืออะไรต่อให้เหรอ
ไม่ให้ความพยายามแล้วยืนให้ว่า
มึงไม่ควรทำอย่างนี้ให้กูเลยเพื่อน ไม้ไม้ไปไหนหมดอ่ะ
อือหือ เดี๋ยวเราไม่เจอเครื่องใช่
อ้าวฮัลโหล สวัสดีก็ดู3คนด้วยครับ มันไล่ใครอยู่อ่ะ บอมวิ่งเช็คเครื่องมันไม่ได้ไล่ใคร
ได้ชอตตี้
อ๋อ ปลาลัวๆเอด้าปั่นเครื่องตรงไหนอยู่อ่ะ
มีเครื่องซ้ายบนอ่ะที่ใกล้จะเสร็จแล้วที่เอด้าปั่นแล้วแต่ไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวพี่ไปดึงเพื่อนอะ
เพื่อนไม่ได้ปั่นเครื่องข้างบ้านใหญ่
เอ้ยเวิร์ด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 
ผมเปิดประตูอีกฝั่ง
ทำไมแปลกๆวะ
มันอยู่ ประตูอยู่อะไรแล้วกันหมดเลย อีกอันหนึ่งอยู่ ตรงศาลา ศาลาใหญ่
โอ้ย
เพื่อนเปิดประตูตรงบ้านใหญ่
โอเคประตูใกล้ทั้งคู่เลย แต่ทางเต้ยน่าจะใกล้กว่า โอเค
โอ้ โคตรหนืด
พี่มีดีนะมีโฮป ถึงจะรีแมทแต่ก็ยังจบเหมือนเดิมครับเจ้าตัวตลก เจ้าตัวตลกของพี่ ปล่อยล้มหน้าประตูเลยดีกว่า แบบว่าล้มหน้าประตูแม่งเลย
พอไอวีแล้ว
ล้ม หน้าประตูแล้วก็คานออกแบบเท่ๆ <laughs> สุดดื้อๆเลย <coughs> แล้วคานออก